ครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารเช้าเด็กๆกันนะครับ ตัวยังเล็กๆนะครับ ตัวที่เกิดใหม่ก็จะยังเกิดอยู่ครับ เดี๋ยวแดดสักหน่อยก็น่าจะออกอีกครับ นี่ครับ เราให้แบบนี้เลยครับ เพราะว่าตอนเล็กๆอะเราให้เด็ดๆแบบนี้ เขาจะเหี่ยวเร็วนะครับ ใครที่ทำไว้เยอะๆแบบนี้ครับ ก็จะดีนะครับ มันจะไม่เหี่ยวเขากินน้อยช่วงแรกๆครับ เราก็กระจายกระจายไปทีละใบแต่ละจุดนะครับ ให้เขา เพราะว่าเขาจะไปทั่วแล้ว เดินทั่วบ่อ เราก็ต้องให้เขาแบบ นิดหนึ่งให้ถึง ลงนี้ผมลงแค่สามขีดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเยอะเกิน จะหนาเกินไป แค่นี้ก็เริ่มหนาแล้วนะครับ เดี๋ยวพอแต่เขาโตเขาจะรู้สึกว่าหนา ยังออกไม่หมดอีกเยอะเลยครับ นี่ครับทำแบบนี้เลยครับ หญ้าจะได้ไม่เหี่ยวครับ เขาขึ้นกินขึ้นขึ้นกินทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ส่วนตามพื้นแล้วก็จะกระจายลงๆครับ เพราะเขาจะไปทั่วบ่อแหละ จะไม่มากไม่จะไม่เสียเปล่านะครับ ครับแค่นี้แหละครับ ทยอยออกครับ ช่วงเก้าโมง ส่วนต้นนี้ก็จะมีครับ อยู่บนต้นเลยครับ ต้นยางเป็นยอดนะครับ อาจจะเยอะกว่านี้แหละผมมาก็ตกใจ